ถ่านหนึ่งส่วน ดินปลูกหรือปุ๋ยหมักสามส่วนผสมกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ถ่านเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเผาไม้มาเป็นถ่านแบบนี้นะครับ เราใช้เป็นเชื้อเพลิงในการปิ้งย่างอาหารของเรานะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะนำเสนอถ่านเนี่ยที่ให้มันเป็นประโยชน์ต่อพืชและต่อดิน มีวิธีการทำอย่างไรให้เขามีประโยชน์ต่อดินและมีประโยชน์ต่อพืช ไปชมด้วยกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปใช้ถ่านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันก่อนนะครับ ว่าถ่านมีประโยชน์อะไรบ้าง ถ่านมีความเป็นด่างสูงครับ พืชที่ชอบดินที่เป็นด่างก็ได้แก่มะเขือเทศ มะเขือ พริก มะละกอครับ พืชเหล่านี้จะเจริญเติบโตได้ดีในดินที่มีความเป็นด่างมากกว่าความเป็นกรดครับ ประโยชน์ประการที่สองคือปรับสภาพดิน ดินที่มีความเป็นกรดมากๆนะครับ ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น เราสามารถที่จะใช้ถ่านเนี่ยแหละครับ ไปผสมกับดินนั้น เพื่อที่จะปรับให้สภาพของดินมีความเป็นกลางมากขึ้น สามารถที่จะปลูกพืชผักสวนครัวได้ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีครับ ประการที่สามรักษาความชุ่มชื้น ถ่านเนี่ยนะครับ เราเคยเห็นคนเอาถ่านไปใส่ไว้ในตู้เย็นครับ เพื่อที่จะดูดเอากลิ่น ดูดเอาความชุ่มชื้นที่อยู่ในตู้เย็นนะครับ คราวนี้เราก็เอามาผสมกับดินปลูก เพื่อที่จะให้ดินนั้นคงความชุ่มชื้นได้นาน ทำให้พืชผักสวนครัวของเราสามารถที่จะดูดอาหารได้เป็นอย่างดีเลยครับ ประโยชน์ประการที่สี่นะครับ เป็นแหล่งที่อยู่ของจุลินทรีย์ดี และเชื้อราที่ดี เพราะในถ่านก็จะมีช่องว่างที่ถูกดูดเอาความชื้นออกไป เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ดี และก็เชื้อราที่ดี จุลินทรีย์และก็เชื้อราเหล่านี้ก็จะช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ทำให้อินทรีย์วัตถุและก็ซากพืชซากสัตว์เหล่านั้น เป็นอาหารของพืชของผักที่เราปลูกเอาไว้เป็นอย่างดีเลยครับ วิธีการใช้นะครับ ผมจะใช้เนี่ยครับถ่านที่บดมาแล้วหรือว่าเศษถ่านแบบนี้นะครับ ผสมลงไปกับดินปลูกหรือว่าปุ๋ยหมักนะครับในอัตราส่วนหนึ่งต่อสามครับถ่านหนึ่งส่วน ดินปลูกหรือปุ๋ยหมักสามส่วนผสมกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะไปรองก้นหลุมได้เลยครับ อันดับแรกผมจะใช้ปุ๋ยหมักที่ผมผสมกับถ่านเนี่ยนะครับ รองก้นหลุมก่อนนะครับ ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราสามารถที่จะนำมาปรับปรุงบำรุงดินให้ดินเป็นดินดี เมื่อดินดีพืชก็ดูดอาหารได้ดี แล้วก็ส่งผลให้พืชผลิตอาหารให้กับเราได้เป็นอย่างดีเลยครับ เหมือนกับถ่านเนี่ยครับ สิ่งที่อยู่รอบตัวเราสามารถที่จะเอามาปรับปรุงบำรุงดินได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ